รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับ พบกันทุกวันนะครับ เวลา 18:30 น.ถึง 19 น.ทุกวันทางมิติข่าว 90.5 สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรื่องร้อนนะครับ เราต้องวิเคราะห์กันต่อนะครับ ถึงผลพวงของการที่ทางกองทัพอากาศของตุรกีนะครับ โดยเครื่องบิน F-16 นะฮะได้ยิงเครื่องบินซู 24 ของรัสเซียตกบริเวณชายแดนนะครับเกี่ยวระหว่างตุรกีกับซีเรียนะครับ ปรากฏว่านักบินของรัสเซียเนี่ยสองคนเนี่ยดีดตัวออกไปเครื่องบินทัน แล้วก็โดดร่มลงมาแต่
ค่ะ
ข่าวร้ายครับโชคร้ายครับ เจอพวกกลุ่มก่อการร้ายนะครับ พวกเชื้อสายเติร์กนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณนั้นเนี่ยยิงขึ้นไปบนอากาศนะครับ ยิงสอยบนอากาศแล้วก็ทำให้เสียชีวิต เป็นข่าวที่สะเทือนใจค่อนข้างที่จะมากนะฮะ แล้วก็ปูตินถึงขนาดโกรธมากนะฮะ โกรธตุรกีมาก ตอนนี้สั่งงดความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจทางทหารทางการเงินในทุกอย่างหมดแล้วครับ
ค่ะ
ตุรกีแล้วก็กล่าวหาว่าตุรกีเนี่ยแทงข้างหลัง
อืม
แล้วก็โดยที่ไปสมคบกับพวกก่อการร้ายด้วยซ้ำไปนะครับแม่
ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าตุรกีคิดอะไรอยู่นะครับ เพราะว่าตุรกีกล่าวหาว่าเครื่องบินของรัสเซียเนี่ยล้ำเข้าไปในเขตแดนของตัวเอง แต่เรามาวิเคราะห์ดูแผนที่กันใหม่อย่างละเอียดเนี่ยจะเห็นว่าไม่ได้ล้ำนะฮะ แต่ถึงแม้ว่าล้ำก็ล้ำเพียงแค่คุณเขาบอกนะครับ ไม่กี่วินาทีครับ
ค่ะ
ไม่ถึงครึ่งนาที
อืม
โดยปกติแล้วถ้าหากว่ามีเครื่องบินของสัญชาติอื่นนะครับ บินเข้าไปล้ำเข้าไปในน่านฟ้าเราเนี่ยธรรมเนียมปฏิบัติก็คือว่าก็ต้องมีการส่งสัญญาณเตือนนะฮะถ้าไม่ฟังก็มีการส่งเครื่องบินรบขึ้นไปประกบนะฮะแล้วก็นำพาออกไป แต่ขนาดถึงขนาดโอ้โหยิงถล่มใส่ทั้งๆที่ไม่ได้ล้ำหรือว่าล้ำเข้าไปเพียงแค่9วินาทีนะครับ บางรายงานบอกเนี่ย
ค่ะ
มันเกินไปจริงๆนะครับ แล้วก็ทั้งๆที่เราก็ทราบกันดีนะครับว่าตุรกีกับรัสเซียเนี่ยก็มีการเซ็นความร่วมมือกันทางทหารก็คือว่าในกรณีที่รัสเซียปฏิบัติการในซีเรียเพื่อถล่มพวกไอซิสเนี่ยถ้าหากว่ามีการกระทบกระทั่งอะไรกันต้องมีอย่างน้อยต้องมี communication หรือว่าช่องทางสื่อสารกัน แต่ว่างานนี้นี่ตุรกีไม่สื่อสารฮะแต่ว่าอ้างว่าตัวเองสื่อสารนะพอถล่มเสร็จแทนที่จะพูดคุยกับทางรัสเซีย ปรับความเข้าใจกันนะกลับรีบไปแจ้นไปหาเนโต้เลย
ค่ะ
บอกว่าขอประชุมด่วน เพราะว่าขณะนี้ถูกรัสเซียรุกรานอ้าว
อืม ค่ะ
เป็นอย่างนั้นไปนะครับ ก็เลยทำให้ สถานการณ์ในตะวันออกกลางขณะนี้ผมบอกว่าตรึงเครียดสุดๆเพราะว่ายังไงก็ตาม
ค่ะ
รัสเซียต้องเอาคืนตุรกีแน่ๆเลยนะครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าสองประเทศกำลังเดือด อย่างมากมายเลยคุณทนงเพราะว่าเที่ยวนี้รู้สึกว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยคงไม่ยอมเด็ดขาดเพราะว่าคุณทนงเท่าที่ดูจากกราฟิกของ
อืม
New York Times นะคะที่เขาเผยแพร่ออกมาเนี่ยปรากฏว่า
อืม
ถ้าเป็นกราฟิกจากของตุรกีเนี่ยมันแผนที่ตรงส่วนที่เชื่อมตรงกับระหว่างตุรกีกับของซีเรียเนี่ยมันเหมือน จะงอยจมูกเท่านั้นเองที่ยื่นออกมาแล้วก็
ใช่ ครับ
จริงๆเขาบอกว่าถ้ามันมีการผ่านตรงนั้นจริงๆเนี่ยมันก็แค่1ไมล์เศษๆเท่านั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าใช้ บินตามปกติเนี่ยสำหรับเครื่องซู24ที่เครื่องบินรบของรัสเซียที่ถูกยิงไปเนี่ย เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันใช้เวลาแค่17วินาทีแต่ถ้าวัดจากความเร็วสูงสุดเนี่ย
อ่าครับ
ของเครื่องบินซู24เนี่ยมันใช้เวลาแค่5วินาทีเองเท่านั้นเองแต่ว่าแสดงว่าทางจอเรดาร์ของตุรกีเนี่ยอาจจะจ้องอยู่หรือเปล่า
อืมครับ อืม
ที่จะถ้าเผื่อว่าโผล่มาเมื่อไหร่ก็ยิงเลยอะไรแบบนี้แต่ว่าพอดูจากกราฟิกที่ทางนิวยอร์กไทม์มาเสนอซึ่งอ้างอิงมาจากทางรัสเซียเนี่ยเขาบอกว่าเครื่องบินซู24เนี่ยไม่ได้บินผ่านตรงส่วนที่เป็นปัญหาเลย
อืมอืม
บินอ้อมด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นนี่ก็คือยังเป็นคำถามอยู่ว่าสิ่งที่ตุรกีกล่าวอ้างเนี่ยจะจริงหรือไม่จริงเนี่ยก็คงต้องมีการพิสูจน์กันแต่ณขณะนี้คือ ประธานาธิบดีปูตินสั่งเด็ดขาดเลยบอกว่า ถ้า มีอะไรเกิดขึ้นกับความปลอดภัยของรัสเซียเนี่ยก็ให้จัดการ
อืม
สั่งยิงได้เลย
ครับเพราะว่าปูตินได้สั่งให้ กองทัพเรือนะฮะโดยเฉพาะยิ่งมอสโกนะครับซึ่งเป็น
ค่ะ
เรือพิฆาตนะครับติดอาวุธติดขีปนาวุธถล่มเครื่องบินนะฮะขณะนี้เนี่ยมาจอดอยู่นอกน่านน้ำซีเรียแล้วเอาไว้ป้องกัน ฐานทัพของรัสเซียอยู่ในซีเรียรวมทั้งเอาไว้ป้องกันเครื่องบินรบของรัสเซียด้วย
ค่ะ
พูดง่ายว่าคราวนี้เนี่ยรัสเซียเตรียมนะครับที่จะจัดหนักแน่ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าทำไมตุรกีถึงหักหลังรัสเซียแบบนี้นะฮะ
อืม
เราต้องเข้าใจนะครับเพราะว่ากลุ่มไอซิสเนี่ยหรือว่ากลุ่มก่อการร้ายต่างๆทั้งหลายที่ปฏิบัติการในซีเรียเพื่อโค่นล้มรัฐบาลของนายบาซา อัลอาซาดเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยธรรมชาตินะครับ ไม่ได้มาโดยบังเอิญนะครับไม่ได้เป็น แรงผลักดันภายในแต่ประการใดนะครับแต่ว่าเป็นการสร้างขึ้นมานะฮะเป็น พวกนักรบอาชีพนะครับที่มาจากประเทศต่างๆที่ให้การสนับสนุนความช่วยเหลือนะครับหนึ่งในประเทศที่ให้การช่วยเหลือ พวกไอซิสแล้วก็กลุ่มก่อการร้ายอื่นๆนะฮะใน ซีเรียเนื่องจากว่าตุรกีนี่ก็ต้องการที่จะมีอิทธิพลเหนือซีเรียเหมือนกัน เพราะว่าตุรกีไม่มีแหล่งน้ำมันนะคุณวัชรา
ค่ะ
นะต้องพูดง่ายว่าต้องมีความต้องไปทำอะไรตุกติกอยู่ในซีเรียกับอิรักเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่า ตุรกีนี่ต้องการ เข้าหาแหล่งน้ำมันให้ได้นะครับ
ค่ะ
ในซีเรียเนี่ยตุรกีก็ต้องมีการมีอิทธิพลเหนือแล้วก็ต้องการที่จะล้มรัฐบาลของนายอาซาดนะครับก็เลยไม่แปลกใจที่ ให้การสนับสนุน กับกลุ่มไอซิสโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ เรื่องการค้าน้ำมันเถื่อนของไอซิสเนี่ยถ้าไม่ได้ตุรกีเป็นผู้ซื้อ ผู้อำนวยความสะดวกเนี่ยไม่มีทางเลยนะครับที่ จะสามารถดูดน้ำมันนะครับพวกไอซิสเนี่ยจะดูดน้ำมัน ในซีเรียแล้วก็มีการ รีบกลั่นอย่างเร่งรีบแล้วก็ขน ใส่รถบรรทุกนะครับนับพันๆคันนะครับยาวเป็นไมล์สุดลูกหูลูกตานะครับแล้วก็ขนเป็นคาราวาน
ค่ะ
ผ่านไปทาง ตอนเหนือของซีเรียเข้าไปในตุรกีนะครับเข้าไปในตลาดมืดนะครับ ข้อมูลนี้ ทุกคนรู้
ค่ะ
สหรัฐอเมริกาก็รู้เนโต้ก็รู้แต่ ไม่มีใครทำอะไรนะครับถึงแม้ว่า ปากจะออกทุกคนนะครับ โฆษณาชวนเชื่อเหมือนกันหมดนะฮะว่าต้องทำสงครามกับไอซิสพวกไอซิสเป็นพวก อมนุษย์ฆ่าตัดคอคนเผาคนทั้งเป็น พวก หัวรุนแรงอะไรทำนองนี้แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยทุกคนหมายถึงว่าฝ่ายโลกตะวันตกรวมทั้งตุรกีด้วยเอาหู
ค่ะ
ไปนาเอาตาไปไร่นะครับปล่อยให้ไอซิสเนี่ย โอ้ยึดดินแดนทั้งอิรักแล้วก็ซีเรียเพื่อที่จะตั้งรัฐอิสลามแต่ก็เป็นข้ออ้างนะครับก็เป็นข้ออ้างจริงๆแล้ว ทั้ง ซาอุดิอาระเบียกาตาร์ประเทศกลุ่มอาหรับสหรัฐอเมริการวมทั้งอิสราเอลและตุรกีด้วยทุกประเทศเนี่ยมีส่วนร่วมทั้งนั้น จะมากจะน้อยก็แล้วกันไปนะก็แล้วแต่นะครับในการสร้างไอซิสให้ พูดง่ายว่าแพร่พันธุ์ ขยายพันธุ์เจริญเติบโต ในซีเรียจนกระทั่งปูตินเนี่ยเข้ามาจัดการในช่วง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเดือนกว่าๆที่ผ่านมาทำลายพวกไอซิสไปเยอะมากๆนี่เหตุผลหรือเปล่าที่ตุรกีไม่พอใจมากๆครับ
ค่ะก็มีการวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้คือเป็นการ ที่รัสเซียเนี่ยเข้าไปโจมตีทำลายไอซิสเนี่ยเป็นการทำลาย สินทรัพย์ที่เป็น กลยุทธศาสตร์ทางการทหารของไอซิสหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
ทางประธานาธิบดีปูตินเนี่ยก็ออกมา พูดเลยประกาศเลยบอกว่าจริงๆแล้วไอ้น้ำมันจากกลุ่ม IS เนี่ย มันส่งผ่านไปที่ตุรกีแล้วก็เงินที่ ทาง IS เนี่ยได้มาเนี่ยก็มาจากตุรกีนั่นเองคือน้ำมันเหล่านี้นั่นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยกองกำลังทหารที่ support กลุ่ม IS อยู่ตอนนี้ก็คือมาจากรัฐต่างๆที่ IS มีการส่งน้ำมันผ่านทางตุรกี ไปขายในประเทศอื่นๆเพราะนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทาง ประธานาธิบดีปูตินเนี่ย ประกาศออกมาเลยว่านี่คือสิ่งที่เป็นภาพเลวร้ายที่รัสเซียได้รับในขณะนี้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก่อนหน้านี้นะคุณทนงที่มีรายงานว่ารัสเซียเนี่ยเข้าไปโจมตีกลุ่ม IS แล้วก็สามารถทำลายรถขนน้ำมันได้เป็นพันคันเลยเพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นจุดที่มันเข้าใกล้จุดที่ทาง IS เนี่ยรู้สึกว่าปัญหาเนี่ยมันก็ หมายถึงว่าตัว IS เองอาจจะถลำ ที่จะเข้าสู่ ความพ่ายแพ้หรือเปล่า
อืม ครับ ก็ ต้องดูต่อไปนะครับว่าทาง
ค่ะ
รัสเซียเนี่ยจะมีปฏิบัติการอย่างไรนะครับกับตุรกีซึ่งเป็น เรื่องที่ทำให้ปัญหาในตะวันออกกลางนี่มันทวีความสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า
อืม
ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทางรัสเซียเนี่ยมีการ
ค่ะ
ให้เครื่องบิน รบเนี่ยรวมทั้งขีปนาวุธเนี่ยถล่มเป้าหมายของไอซิสเนี่ย
ค่ะ
3,000 เที่ยวแล้วนะคุณวัชรา
โอ้โฮ ค่ะ
ฐานของไอซิสเนี่ยถูกทำลายเกือบจะทั้งหมดแล้วเหลืออยู่ประมาณแค่34ฐานเองนี่ตามรายงานของสำนักงานข่าวของทางอิรักนะ
ค่ะ
เหลืออยู่แค่ในรักกาไม่กี่แห่งแล้วก็ใน อิรักอีกก็ไม่กี่แห่งนะครับในโมซูลอะไรต่างๆหลายเนี่ยปูตินเนี่ยเกือบจะออกมาประกาศแล้วนะว่ารัสเซียเนี่ยมีชัยชนะหรือเหนือ ไอซิสเรียบร้อยแล้ว ถ้าหากว่าปูตินออกมาประกาศแบบนี้ไม่รู้ว่าสหรัฐอเมริกาเนโต้เนี่ยจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนนะครับเพราะว่า
อืม
ทางโลกตะวันตกเนี่ยทำสงครามกับไอซิสมาปีกว่าๆเนี่ย
ค่ะ
กลับทำอะไรไม่ได้แต่ว่าปูตินใช้เวลาแค่เดือนหนึ่งจัดการ เบ็ดเสร็จเลยนะครับถล่มทั้งฐานทัพถล่มทั้งศูนย์ฝึก โรงงานเก็บอาวุธนะครับรวมทั้งคลังน้ำมันแล้วก็รถขนน้ำมันของพวกไอซิสที่ทำให้พวกไอซิสเนี่ยโอ้โหมีรายได้ถือว่าเป็นผู้ก่อการร้ายที่รวยที่สุดในโลก
ค่ะ
มีเงินอย่างน้อย5พูดง่ายๆมีเงินเป็นพันล้านเหรียญนะครับโอ้โหซึ่งผิดปกติมากๆเลยนะครับแล้วก็มีการ
ค่ะ
โอนเงินผ่าน ระบบแบงก์ฟอกเงินโดยที่ทางโลกตะวันตกเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ แกล้งนะครับทำเป็น มองไม่เห็น ก็เลยทำให้มันสะดุดนะฮะสะดุดไปนิดหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ อืม
ปูตินเนี่ยก้าวต่อไปประกาศก็คือว่าจะเข้าไปถล่มไอซิสในอิรักแต่ว่า ให้ฝรั่งเศสเดินหน้าไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
ฝรั่งเศสหลังจากเกิดเหตุการณ์ปารีสใช่ไหมครับศุกร์ที่13เนี่ยฟรองซัว ออลองประธานาธิบดีสั่งให้เครื่องบินรบไปถล่มไอซิสที่เมืองรากาเลยที่ในซีเรียหลังจากนั้นมาก็ไปถล่มในอิรักเลยพูดง่ายว่าเดินหน้าก่อน รัสเซียเลยนะฮะสองประเทศนี้ก็ทำงานร่วมกันดี ทำให้ สหรัฐอเมริกาไม่พอใจเพราะว่า ฝรั่งเศสเป็นประเทศที่สำคัญในเนโต
อืม
ทำให้เมื่อวานนี้ นายฟรองซัว โอลองต้องบินไป กรุงวอชิงตันดีซีเพื่อพบกับประธานาธิบดีบารักโอบามาเพื่อพูดคุยกันให้รู้เรื่องว่า เอ๊ะฝรั่งเศสจะอยู่ฝ่ายไหน
ค่ะ
โอบามาคงจะเตือนฝรั่งเศสว่าให้ถอยห่างออกจากรัสเซีย อย่าไปยุ่งกับรัสเซียมาก นอกจากจะเตือนฝรั่งเศสว่าอย่าไปเข้าข้างรัสเซียแล้วยังเข้าข้างตุรกีอีกนะคุณรัชรา
อืม
โอบามาออกมาพูดน่าเกลียดมากเลยบอกว่าตุรกีเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองปกป้องอะไรเพราะว่า
ค่ะ
แหม เครื่องบินรบของรัสเซียนะครับไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าไปรุกล้ำน่านฟ้าของตุรกีไม่ได้มีเป้าหมายนะครับที่จะไปถล่มกองทัพของตุรกีเลยเพราะว่ารัสเซียกำลัง ถล่มพวกไอซิสถล่มพวกอนุสราถล่มพวกอัลเคดาอย่างเดียวนะครับยังไม่ได้ไปก่อศึกอะไรกับตุรกีเลยแต่ถูกตุรกีอย่างที่ปูตินบอกนะครับแทงข้างหลัง อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเองก็ทำให้ภารกิจของรัสเซียเนี่ยในการเข้าไปจัดการกับไอซิสในอิรักเนี่ยสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตอนนี้ต้องห่วงหน้าพะวงหลังแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าตุรกีถ้าไม่เป็นมิตรเนี่ยก็จะลำบาก
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมานี่ก็อียิปต์ก็เริ่มที่จะเป็นมิตรกับรัสเซียมากทำให้ไม่ต้องห่วงมากเพราะว่าเรือรบของรัสเซียหลายลำนะครับ นะเกือบ10ลำเนี่ยจอดอยู่ใน ทอดสมออยู่ใน ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับนอก ชายฝั่งของซีเรียนะฮะ ต้องคอยปกป้องฐานทัพอยู่เพราะว่าถ้าเกิดมีจรวดวิสัยไกลบิน
ค่ะ
ถล่มเข้ามาเนี่ยจะได้ยิงสกัดได้มีเครื่องบินรบอะไรเข้ามาเนี่ยจะได้ยิงสกัดได้ ก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้มัน ตรึงเครียดมากยิ่งขึ้นเพราะว่าปูตินก็ต้องชั่งใจว่า จะเดินหน้าปิดเกมในอิรักนะครับจัดการกับไอซิสให้สิ้นซากหรือว่า จะต้อง สั่งสอนตุรกีสักบทเรียนนะฮะก็เลยตอนนี้ผมคิดว่าเป็นช่วงที่น่าสนใจมากต้องดูความคืบหน้าต่อไปว่า ฝ่ายเสนาธิการทหารของ รัสเซียนี่แนะนำปูตินอย่างไรครับ
ค่ะแหมแต่ตอนนี้เนี่ยเราวิเคราะห์ไปได้ไหมคะว่า คือขณะที่ ตุรกีเนี่ย กล้าที่จะทำแบบนี้ท้าทายรัสเซียแบบนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยรัสเซียจะเผชิญหน้ากับเนโตหรือเปล่าหรือว่า
อืม
จะยิ่งทำให้ตะวันออกกลางเนี่ยมันร้อนแรงมากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผลสะท้อนก็มาสู่ที่ราคาน้ำมันเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็มีการขยับขึ้นมาเป็น42เหรียญกว่าเข้าไปละ
อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยทางโอบามาประธานาธิบดีโอบามาเองก็จะประชุม ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงในวันนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณทนงมองว่า มันจะมีการเผชิญหน้ากันมากขึ้นไหมระหว่าง จุดของการที่ตุรกีเนี่ยยิงเครื่องบินรบของรัสเซียเนี่ยเป็นการเผชิญหน้าระหว่างนาโต้พันธมิตรกับรัสเซีย
แน่นอนครับเพราะว่าคุณวัชราต้องย้อนไปดูศุกร์13ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เกิดเหตุการณ์ก่อการร้ายปารีส ทำให้ฝรั่งเศสประกาศสงครามกับไอซิส ใน มาตรา 5 ตามสนธิสัญญาข้อตกลงของเนโตประเทศเนโตใดซึ่งเป็นองค์การทหารนะฮะ องค์กรทหารมีอยู่ 28 ประเทศเป็นสมาชิกเนี่ย
ค่ะ
ถูกโจมตีก็ถือว่าศัตรูนั้นผู้นั้นโจมตี 28 ประเทศพร้อมกันเลยเพราะฉะนั้น28อีก 27 ประเทศเนี่ยจะต้องเข้ามา ให้การ ช่วยเหลือ แต่ว่า พอเกิดเหตุการณ์ก่อการร้ายในปารีส ฝรั่งเศสไปถล่มไอซิสโดยที่ไม่เรียกร้องหรือว่าไม่รอให้ไม่ปรึกษาเพราะงั้นเถอะ ไม่ปรึกษากับประเทศนาโต้อื่นๆแล้วก็ไปถล่มไอซิสจริงๆแต่ ซ้ำนะครับ กลับจับมือกับรัสเซียในปฏิบัติการครั้งนี้อีกอ้าวทำให้สหรัฐอเมริกากับเนโต้เนี่ยถึงกับชะงักเลยนะฮะก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ ที่ตุรกีเนี่ยต้องยิงรัสเซียอีกครั้งหนึ่ง ยิงเครื่องบินของรัสเซียตกขึ้นมาถือผมสำหรับผมนะถือว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ และประเด็นก็คือว่าถ้าหากว่ารัสเซีย ล้างแค้นตุรกี ตุรกีก็เป็นสมาชิกของเนโตก็เท่ากับว่าก็เปิดโอกาส ให้ประเทศเนโตเนี่ยเข้ามาหนุน ตุรกีในการ ต่อต้าน รัสเซียครับเพราะฉะนั้นเองขณะนี้เนี่ย ประเด็นใหญ่สุดก็คือ ทางเนโตทางสหรัฐอเมริกายอมไม่ได้นะครับที่จะสูญเสียซีเรีย สูญเสียอิรัก ให้กับ รัสเซียหรือว่าอิหร่านนะครับซึ่งขณะนี้กำลังพยายามที่จะมีอิทธิพลเหนือในภูมิภาคนี้เพราะว่าถ้าหากว่า รัสเซียอิหร่านตั้งลำได้นะครับ ครอบครองดินแดนในซีเรียและอิรักเนี่ยจะทำให้กลุ่มประเทศอาหรับที่ฝักใฝ่โลกตะวันตกไม่ว่าจะเป็น ซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ UAE โอมานรวมทั้งประเทศที่สำคัญที่สุดนะครับอิสราเอลเนี่ยจะอยู่ลำบากนะครับเพราะว่า เคยทำเข้ามามากนะครับ
ค่ะ
ก็ถึงเวลาที่กลุ่มประเทศนี้คิดที่จะเอาคืนนะครับหรือถึงแม้ว่าไม่เอาคืนนะยึดเอาไว้เฉยๆเนี่ยก็กลุ่มประเทศนี้ก็อยู่กันอย่างลำบากแล้วครับ
ค่ะก็อย่างที่คุณทนงพูดแหละว่าในที่สุดแล้วเนี่ยรัสเซียคงต้องเอาคืนแน่นอนด้วยเพราะว่านี่เป็นการท้าทาย ในรอบ60ปีเลยที่เครื่องบินรัสเซียเนี่ยถูกยิงตกลงมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรัสเซียเนี่ยไม่ยอมนิ่งนอนใจแน่คุณทนงคงต้องสรุปมีเวลาสักนิดนึง
ครับก็ สรุปได้ว่าต้องจับตาดูต่อไปนะครับว่าตุรกีจะมาไม้ไหนแล้วก็รัสเซียจะล้างแค้นหรือเปล่าทีนี้ถ้าหากว่ารัสเซียล้างแค้นก็จะถือว่าเป็นการเปิดหน้าชกระหว่างรัสเซีย1ต่อ28ประเทศของเนโตในขณะที่รัสเซียกำลังจะปิดเกมไอซิสในซีเรียแล้วก็จะก้าวต่อไป เพื่อที่จะจัดการไอซิสในอิรักแล้วก็ฝรั่งเศสก็ยังคงสองจิตสองใจอยู่ว่า จะขาข้างหนึ่งยังคงอยู่ในเนโตอย่างไรแต่ขาข้างหนึ่งขณะนี้เนี่ยดูเหมือนว่าต้องการที่สนับสนุนรัสเซียอย่างเต็มที่แล้วครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ ทางมิติข่าว 90.5 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย